สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับ อ่า เช่นเคยนะครับหนุ่มเจแปน Channel นะครับ อ่ามื้อนี้เราก็สิมาเบิ่งคนบ้าหรือคนดีครับ เล่นหิมะครับมื้อนี้ ไปชมกันครับ <laughs> เขาทำอะไรกันครับ <laughs> อ๋อเขาจะ เขาจะปั้น รูปหัวใจครับ แม่นวะ
แม่น
อ่า อืมวันนี้เขาจะบอกรักแฟนเขาครับ ถ้าแฟนเขาดูอยู่ก็ ดูไว้นะครับ
เขียนไม่ได้อะ
เขียนไม่ได้อะ ผมยังไม่ลง TikTok เลย อยากลง TikTok อยู่ วันนี้เราออกมาเล่นหิมะกันนะครับ ตกขาวเลยครับพี่น้องโอ้ อันนี้หม้องพักหม้องเซานะครับมันก็ โอเคครับแบบ สถานที่ ขาวไปเบิดครับโอ้ย อันนี้คือ ผลงานการสร้างครับ ผลงานหนุ่มกอบก๊อบ สร้างไว้นะครับ อยู่ที่หอ แคนดิโอ ครับ เฮาก็ จะ มืดๆแหน่หน่อยครับมันยังดึกอยู่ เปิดไฟให้ เป็นเสร็จที่เรียบร้อยครับ จักรยานครับจักรยาน เบิ่งต้นไม้ครับเบิ่งนี่ครับ มีแต่หิมะแล้วนี่บ่แม่นดอกไม้เด้ ครับ จักรยานครับ โอ้ยหิมะหลายแรงครับ ถ่ายเก็บไว้สำหรับเอ่อ คนที่บ่เคยเห็นนะครับหิมะฝากไปฝากพี่ฝากน้องครับ ถ่ายฝากพี่ฝากน้องงามงามครับ เวลามันตกใส่ต้นไม้ตกใส่อิหยังเนี่ย มันจะเป็นแบบ เหมือนกับ มี มนต์เสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็ตอนเช้าแล้วครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามนะครับ อ่า ที่เรายังอยู่ที่เดิมครับ แบบสร้างสรรค์ผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ตื่นเต้นครับเล่นหิมะบ่ทันได้เคยเล่นหิมะกับเขาครับ ออกมาเล่นหิมะ เบิ่งเพิ่นกำลังตื่นเต้นกำลังเล่นหิมะเขียนเป็นรูปต่างๆครับ บ้านเราก็บ่มีจั่งซี้เนาะ เลือบว่าซั้นว่า เย็น ครับผมก็มื้อนี้ก็พอส่ำนี้นะครับก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็มื้ออื่นเช้าจั่งค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวจะออกมาถ่ายคลิปให้ดูครับพรุ่งนี้เช้า ตอนประมาณสามโมงถึงสี่โมงมันยังตกอยู่นะครับ ตกทั้งคืนตกทั้งวันครับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหนุ่มเจแปนนะครับ เจแปน Channel ครับบ๊ายบายทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย